ป๊าด ดอกนี่แหม สองดอกเรียงกันเลย เบิ่ง ป๊าด งามคัก ใส่ละพี่น้อง อยู่นี่เหลือคุณนะ เหลือตาเขาเจ้า ที่จะได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดคือเก่าล่ะครับ หมุนเอาอันดอกเหลือตาเขาเจ้าดอกพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงคือเก่าล่ะมื้อนี้ เอา เฮาจะมาลุ้นต่อไปเนาะว่าเฮาสิหมานเห็นบ่เนาะครับ พี่น้อง
ดอกของเขาเจ้ามันเขาเจ้าก็สิ
เนี่ย อุ้ย โอ้ย ดอกงามๆเลยครับ บ้านเฒ่า
เข้าไป
แข็งๆเลย
เข้าไปละ
ย่างย่าง นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง งามอีกแล้ว งามอีกแล้ว อุ้ย พี่น้อง เนี่ย แข็งๆเลยอ่ะ แน่นๆเลยครับ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ดอกน้อยๆเต็มเลย แต่ว่าเอาซะ เพราะว่าเฮาพ้อมันแล้ว มันสิบ่ใหญ่ตื่ม พ้ออีกแล้วครับ งามๆเลย นี่พี่น้อง กำลังตะออดตะแอเหลือตาเขาเจ้าดอกนี่
นี่ก็ห้อยเขาเจ้าหาย
เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว นี่พี่น้อง ดอกงามบ่ สองดอกเรียงกันเลย ถ่ายไปแล้วครับ นี่ครับ สองดอกงามๆ เอาหาต่อพี่น้อง พ้อดอกงามพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ดอกนี่แหม งามอีหลี เบิ่งขา เบิ่งขา โอ้ย เดี๋ยว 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 มันอยู่ในครับ อยู่เลิก อยู่เลิก ขออนุญาตพี่น้อง จิ้มเอาซะ มันอยู่เลิก นี่ งามๆเลยครับ เอา ปกให้เราไว้ พ้อหน่อไม้ครับ หักหน่อไม้ไปแกงใส่น้ำก่อน ดอกยาว กอยาวแหละ ครับ พอดี พอดี หาหน่อไม้ไปเติมกันครับ ไปแกงใส่เห็ด หน่อนี้หน่อใหญ่ หน่อนางดินกำลังขึ้นครับ เนี่ย หน่อนางดินกำลังขึ้นเลย เอาจั่งใดวะ พี่น้อง มันคือบ่แม่นลายมัน อ่อนเลยครับ อุ้ย อ่อนๆ เลยพี่น้อง ไปเติมใส่กัน เบิ่งพี่น้อง กำลังพ่นเลย นี่ เนี่ย หน่อนางดินงามๆ เลย นี่ กำลังพ่นขึ้นเลยครับ เนี่ย เนี่ย พี่น้อง อวบๆ เลย นี่ กำลังงามๆ กำลังงามๆ โอ้ นี่เลิก นี่เลิก อันนี้เลิกเด้อนี่ อันนี้เลิก อันนี้เลิก อ๋อ อ่อนๆ เลยครับ ท่านนี่ขาด พี่น้องเบิ่ง ปาด งามคัก เบิ่งอีกกันนะ มีอีกบ่ กำลังเป็นหน่อนางดินเลยครับ หน่อนี่ก็งาม พี่น้อง กำลังงาม ผลงานเฮามื้อนี้เนาะ เอาหน่อไม้นำครับ เพราะว่าเห็ดเฮาของเฮาได้บ่ค่อยหลาย โอ้ พี่น้อง งามๆ หน่อไม้ก็งามๆ เห็ดเผิ้งก็กำลังงามๆ อันนี้เก็บอันนั้น อันดอกเหลือตาเขาเจ้าเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮามาพ้อป่าเด้ ป่าแตกแล้ว ไม้ลับผมนี่แตกแล้ว มาจากทางใดบุ ทางไกลๆ ก็มาครับ ก็จบไปแล้วเนาะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ เห็ดเผิ้งอันได้บ่ค่อยหลายครับ เขาเจ้าเก็บเอาเบิดแล้ว พวกผมเหมือนเก็บเอาขี้เก่าเขาเจ้า แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ได้แกงหน่อยหนึ่งแล้วก็หาอันนั้น หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปเติมกันครับ เอาไปแกงใส่กัน เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ นี่ไปละครับ สวัสดีครับ